Asperger's Syndrome สมัยก่อนนะครับก็จะหมายถึงกลุ่มโรคที่ใกล้เคียงกับโรคออทิสติก ก็คือเด็กที่มีปัญหาพัฒนาการในการเข้าสังคมนะครับพัฒนาการด้านการใช้ภาษา ปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนการวินิจฉัยในช่วง ห้า ปีนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่มีโรคที่ชื่อว่า Asperger's Syndrome แล้วนะครับ เข้ามารวมกันเป็นกลุ่มเดียว ชื่อว่า Autistic Spectrum Disorder นะครับหรือ เอ เอส ดี เด็กกลุ่มนี้ก็จะมีอาการก็คือจะมีปัญหาเรื่องการมองหน้าสบตานะครับ จะไม่ค่อยอยากเข้าสังคมกับคนอื่น ด้านภาษาก็จะมีบกพร่อง นอกจากเรื่องการพูดการแสดงออกทางภาษาแล้ว ความเข้าใจภาษาก็จะมีปัญหาด้วย บางคนไม่เข้าใจการอุปมาอุปไมย บางคนอาจจะไม่เข้าใจคำสั่งที่มีความซับซ้อน นอกจากนั้นยังมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมด้วยนะครับ กลุ่ม Autistic Spectrum Disorder เนี่ยก็จะมีพฤติกรรมซ้ำๆนะครับ บางคนก็จะชอบทำอะไรบางอย่างซ้ำๆ หรือว่าจะมีการชอบอะไรบางอย่าง สนใจเรื่องเดิมซ้ำๆ ชอบตุ๊กตา ชอบปลา ชอบหุ่นยนต์ ชอบรถ ชอบไดโนเสาร์ จะสนใจเรื่องแบบเดิมนะครับ รวมถึงบางคนก็อาจจะมีพฤติกรรมแปลกๆ เช่น การกระตุ้นตัวเองนะครับ การเดินเขย่งนะครับ หรือพฤติกรรมที่มีการทำร้ายตัวเองตีตัวเองก็มีบ้างเช่นเดียวกัน การเป็นกลุ่มโรคกลุ่ม Autistic Spectrum เนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณต้องมีสติปัญญาที่ไม่ดีนะ เรื่องสติปัญญาคืออีกเรื่องหนึ่งที่แยกกันไป ความพิการทางกายหรือทางจิตเนี่ยเราพยายามให้ ความเคารพให้สิทธิและหน้าที่ของเขาเหมือนคนทั่วไปนะครับ แน่นอนบางครั้งการพูดคุยอาจจะให้ความรู้สึกแปลกๆไปบ้างหรือไม่คุ้นชินไปบ้างนะครับ เราก็พยายามทำความเข้าใจว่าแต่ละคนก็มีปัญหาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ และความบกพร่องตรงนั้นที่เขามีอยู่ไม่ได้เป็นตัวสะท้อนว่าเขาจะเป็นคนดีหรือไม่ดี
What are you waiting for?